ไปกันต่อเลยนะครับ สนุกสนาน เดินชม เยาวราชวันหยุด ในซอยเงียบเหงาแต่ว่าออกมาถนนใหญ่ก็ไม่เงียบนะครับ รถราก็ยังเยอะอยู่ แต่ว่าจะน้อยลงกว่าวันที่เขาทำงานกันนะครับ แต่ว่ามาวันนี้ก็โชคดีครับได้ดูทัศนียภาพต่างๆ คนไม่พลุกพล่านมากนัก ดูท้องถนนโล่งว่างสบายตา ยังมีชาวต่างชาติที่มาทำงานประเทศไทย ก็ไม่หยุดงานนะครับก็เดินไปเดินมาทำงานกัน ตามร้านนะครับ ที่เขาไม่หยุดนะร้านคนจีนบางร้านก็ไม่หยุดหรอกเพราะว่า อันนี้เป็นตรุษไทยครับไม่ใช่ตรุษจีน
ต้องไปหั่น
ฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นวัดเล่งเนยยี่ที่เราพาไปเที่ยวกันแล้วนะ
ต้องไปหั่นก่อน
วันนี้ก็มาเดินฝั่งตรงข้ามกัน ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวก็ถือว่าพามาชมนะครับ มีคนมานั่ง
อร่อยดีกันนะ
รับบริจาคอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีทุกมุมโลกนะครับบางคนก็ไม่มีงานทำคนมีรายได้น้อย ถึงจะอยู่เมืองใหญ่เมืองที่เจริญแล้ว ก็มีบุคคลต่างกันหลายประเภทครับปะปนใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเดียวกันนะ มันก็จะต้องมีสูงกลางต่ำเหมือนวิถีชีวิตธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เรารอข้ามไปฝั่งนู้นครับเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะเขาเรียกว่าขึ้นหรือลงนะเราลงไปใต้ดินนะเนี่ยยังมีคนข้ามถนนอยู่เยอะแยะครับ ไปกันต่อครับ มีแขกเยอะครับ มีต่างชาติพูดภาษาต่างชาติมาอยู่รวมกันที่เยาวราชตอนนี้มีเยอะแยะครับ
กล้อง Insta 360 X4 ตัวนี้ถือง่ายใช้สะดวกพกพาไปไหนได้ทุกที่